สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสาวพามาเที่ยว ดูกระเป๋าคุณสาว กระเป๋าคุณสาวไหม สาวก็สวยก็ กระเป๋าตัว วันนี้มาเที่ยวเมือง ไม่มีลูกจ้า ถ่ายวิวจากโรงแรมที่อยู่จ้า วันนี้ ออกงานด้วยจ้า อันก็เป็นบริไลด้วยจ้าติดงานจ้าติดงานจากงานเอ็มจ้า
เมืองไบรตันเป็นอีกหนึ่งเมืองของประเทศอังกฤษที่น่ามาท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ เราเก็บเอาภาพบรรยากาศมาฝากจ้า เก็บมาได้นิดเดียวนะจ๊ะ ต้องขอโทษด้วยจ้า เพราะว่าเอ่อเราคุณสามีไม่ให้ถ่ายจ้ะ ถ่ายได้นิดเดียว แต่ว่าสวยมาก โดยส่วนตัวเราจะชอบมาเที่ยวเมืองนี้มากนะจ๊ะ เพราะว่าเมืองนี้หันไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้ม ทุกคนทักทายกัน ทุกคนแฮปปี้ ไม่ว่าเราจะผิวสีไหนแต่งตัวยังไง คือว่าไม่มีใครมานั่งสนใจ ไม่มีใครมานั่งมองเราค่ะ ไปที่นี่สบายใจเราชอบมากนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ เรากับแฟนจะชอบไปที่นี่ ไปที่นี่ก็จะมีร้านอาหาร มีไนท์คลับ มีผับ มีบาร์จ้ะ มีทุกอย่างจ้ะ
คนมารอต่อคิว เข้าไปนี้ เข้าไปในนี้ แป๊บเดียวค่ะเยอะมากเลย มาแต่ใส่กัน หายก็หมด ดู คนหลายหลายบางหันมาท่านมีเลย
มาดูวิธีการจีบหญิงของเพื่อนเราจ้ะ ไปชวนเขาดื่ม แพ้เขาซะงั้นน่ะ แต่มันจะจีบอีกคนนึงนะจ๊ะเพื่อน เรากับแฟนเราเองจ้า นี่ก็คือโมเมนต์ของพ่อกับแม่จ้ะ นานๆจะมีอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ นานมาก จะบอกว่านานมากๆค่ะ ถึงจะมีได้ออกไปเที่ยวอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเรามีลูก เราไปไหนลำบาก โอ้โห เราแบบทั้งกินทั้งอะไรทุกอย่างที่เราแบบสามารถทำได้เราทำหมด แต่แฟนเราดีอย่างหนึ่งคือ เอาใจเราทุกอย่างจ้ะ อยากทำอะไรทำ อยากกินอะไรกิน แฟนเราไม่เคยหวง ไม่เคยด่า ถ้าพาออกไปเที่ยวนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิป ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ